ผมจะยิงมุกทันสมัยจนกว่าคุณจะขำเลยนะครับ
รุ่นใหม่เหรอ
ใช่ครับ รุ่นใหม่ อัปเดตใหม่ ฉลาดกว่า มุกตลกกว่า ทันสมัยกว่า การันตีทุกการันเตอร์ครับ ขำปอดโยก ท้องแข็ง ตดแตกแน่นอนครับ
ใครสอน
ทำไมนักพัฒนาโปรแกรมถึงไม่เคยหลงทาง โอเค คุณลองตอบมาก่อนเลยครับ เฉลยเลยนะครับ เพราะว่าเขามีตัวช่วยดีๆ อย่างแผนที่โค้ด Code Map นั่นเองครับ ไม่ตลก แต่ก็แอบขำอยู่นะครับ
เฮ้ย
ทำไมคอมพิวเตอร์ถึงไปงานปาร์ตี้สนุกกว่าใคร
เก๋ปะ
เฉลยเลยนะครับ เพราะว่ามันมีบั๊กเยอะไงครับ ขำปอดโยกท้องแข็งตดแตกแน่นอนเลยครับ ทำไมนักท่องเที่ยวถึงชอบกรุงเทพมาก เพราะว่าไม่ว่าจะไปตรงไหน ก็เจอแต่วัดดีๆ เต็มไปหมดเลยไงครับ
อันนี้อัปเดตแล้วเหรอ
อัปเดตใหม่สดๆเลย
ขอมุกที่มันตลกแบบฟังปึ้ง ตลก ปั้ง
ทำไมรถเมล์กรุงเทพถึงเป็นที่โปรดของแมลงวัน
ไม่รู้ เพราะอะไร
เพราะว่ารถเมล์วิ่งช้า แมลงวันเลยได้พักผ่อนสบายๆเลยนะครับ ไม่ตลก แต่ก็แอบขำนะครับ ทำไมนาราถึงเป็นครีเอเตอร์ที่ฮิตมาก ก็เพราะเขาสามารถ tie-in ได้แบบไม่ทันตั้งตัว จนทุกคนขำกันไม่หยุดเลยไงล่ะครับ รู้ไหมว่านักบินอวกาศทำไมถึงเป็นคนที่ตลกที่สุดในกาแล็กซี่ เพราะว่าพวกเขาเล่าเรื่องแบบไม่มีแรงโน้มถ่วง ทุกมุกเลยลอยขึ้นไปทำให้ทุกคนขำแบบไร้น้ำหนักเลยไงล่ะครับ คุณคงเข้าไม่ถึงมุกแบบนี้